คำพูดให้หน่อย
พูดว่าอะไรครับ
พี่ก็พูด พี่ถ่ายรูปวะ
พี่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูป เอ๊ะ
แล้วก็ไปใช่แล้วก็จะมาแล้วก็จะไปคุยกับเขาเลยแล้วบอกว่า
โอ้ยพี่ วิดีโอ 3 4สู้
ขอท่า
อย่าเพิ่งเด้อเอาโน้
อุ้ยอะไร
สวยสวยสวยโอ้ยจะแม่ว่าเน้นเนาะ
บอกว่า
ไม่เรียบตา
พี่ถ่ายหรือเลือกตั้งวัน
หน้าสิงหลึงสิทำหน้าสิงหลึง นี่ เห็นไหม
จะมีการเลือกตั้งอะไรอะไรอย่างนี้
3 4เราก็จะไป
เรียนรับทราบแล้วก็ บอกว่า ถึงวันที่ จะไปเลือกใช่ไหมก็ไปกับลูก ก็ไปกับลูกเป็นแขนลูกไปพอเสร็จแล้วก็ไปกาอะไรลงเรียบร้อย ไอ้พวกสสอะไรน่ะก็บอกว่า
อะไร มาขัดขัดขัดเอาดาวมาขัดขัดอยู่ก่อนจังอะไรมาขัด
ได้ท่านี้เนาะ
เอาอีก เอา
เอาท่าไหนก่อนท่าขวาก่อนนะ
ขวาก่อนตลอดขวาก่อนทุกอย่างเสียงปรบมือกันมา กันก็ไป เริ่มรบแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่นะครับตั้งแต่ เราเดินก็แล้วเดียวนะคิดถึงยอดรักที่ยาไม่ได้ โอ้ยลงแล้วไปกันยกขึ้นมาสาวเอาดาวขัดขัดขัดเฮ้
เย่ สุดยอดเลย
ตอนจริง
โอเคได้แล้ว
อะไรนะ อะไรนะ
รอบแรก
ได้ทำตัว
อันนี้มีประโยชน์อะไรเขามีครับมีประโยชน์อะไรไหม
เอาพยายามทำหน้าตาดีอยู่เดี๋ยวนี้
อ่า
คนที่
พยายาม
นี่ก็ลองให้ฟังหัวเข้า
พยายาม